สวัสดีค่ะทุกคน พบกันอีกแล้วนะจ๊ะที่นี่เลยนะคะกับนางสาวไทยคนนี้ค่ะ ชัดแล้วนะจ๊ะพบกันอีกแล้วนะคะที่รถมือสองค่ะระยองบุญชยะเต็นท์รถนะจ๊ะวันนี้ฝนตกเบาๆบลาๆนะคะ ฝนอ่อย นะคะ ภาษาเมย์เรียกว่าฝนอ่อยค่ะ <laughs> นะคะช่วงนี้ เดี๋ยวแดดนะจ๊ะลูกค้า ใครยังไม่มีรถใช้นะจ๊ะเชิญทางนี้ค่ะไม่ผิดหวังเลยนะคะรถ4ประตูก็มีกระบะแคบก็มีค่ะของเรานะคะแล้วออกง่ายมากๆเลยสำหรับท่านใดที่ยังไม่มีรถไว้ใช้งานนะคะมาดู มาเล็งได้เลยนะคะเต้นท์รถบุญชัยยะระยองของเรานะคะนะตอนนี้นะลูกค้าจ๋า มาเลยนะคะไม่ต้องกลัวโควิดนะคะมาที่นี่ปลอดภัยสบายใจสบายกายหายโควิดแน่นอนนะคะสะอาดปลอดภัยนะคะ นะจ๊ะ อ่ะเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้เมย์ด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์ให้เมย์ทีนะคะลูกค้าขาออกรถ100 บาทเท่านั้นเองนะคะกับสโลแกนของเราจ้ะ100 บาทพอนะคะลูกค้าจ๋าออกรถ100 ง่ายๆเลยลูกค้าใครมีคำถามอะไรนะคะ สวัสดีค่ะมายั่วๆอีกแล้วนะคะ <laughs> ใช่แล้วนะคะลูกค้าเนาะดูเพลินๆกันไปนะคะสำหรับท่านใดที่อยากออกรถเนาะก็ดูเพลินๆกันไปนะคะออกรถง่ายๆเนาะ นะถ้าใครกำลังตัดสินใจอยู่นะต้องตัดสินใจอยู่นะคะลูกค้าก็ตัดสินใจก่อนเลยนะคะดูรถเลย บางทีบางคนเนาะยังไม่ค่อยมั่นใจนะคะรถที่เต็นท์รถของเราเนาะลูกค้า สามารถนะคะมาตรวจสอบได้นะคะเอาทีมช่างมาตรวจสอบได้เลยเนาะรถของเรานะคะไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อไม้นะคะตรวจเจอยินดีรับซื้อคืนเลยลูกค้าสัญญาณเบลอนิดนึงเนาะเดี๋ยวก็เริ่มชัดนะคะนะฝนตกนะคะก็จะเป็นแบบนี้แหละนะจ๊ะ วันนี้เมย์ขอพามาดูเป็น4ประตูนะคะลูกค้าใครอยากดูบ้างกดหัวใจมาเลยจ้าใครอยากดูบ้างเอ่ยนะคะกดหัวใจมาเลยรัวๆนะวันนี้ขอไปเป็น4ประตูอย่างเดียวนะคะลูกค้าค่ะใครขอดูอย่างอื่นไม่ให้นะ <laughs> ยังให้ดูนะคะลูกค้าอยากดูแคบรุ่นไหนระบุเลยนะคะวันนี้จะมาขอเปิดที่4ประตูไททันพลัสของเราจ้าลูกค้า อยากได้4ประตูราคางามๆนะคะส่วนลดเยอะๆนี่เลยค่ะที่บุญชยะตอบโจทย์ค่ะอาชีพค้าขายออกได้นะคะรปภ.แม่บ้านไม่มีเครดิตออกรถได้เลยค่ะออกได้หมดทุกอาชีพนะคะใช้เงินแค่100เดียวเท่านั้นค่ะลูกค้าค่ะสำหรับการออกรถ4ประตูของเรา ไม่ใช่แต่ว่า4ประตูนะทุกรุ่นค่ะทั้งเก๋งและกระบะค่ะเราออกรถใช้เงินแค่100เดียวพอค่ะลูกค้าเอาเชิญชมรอบๆคันกันไปเลยเป็นไงไงจ๊ะไททันสีขาวมุกคันนี้ค่ะ คือสีสวยมากเป็นรถเดิมๆนะคะไม่ได้มี เดิมๆฝากระโปรงสนใจเชิญชมรอบคันกันไปเลยจ้า เดิมทั้งคันนะคะคันนี้ มาตัวนี้จะมาขอแนะนำกันเลยเนาะสำหรับ ออปชันของนางนะคะ Titan Plus นะคะปี 7นะคะเป็นตัวยกสูงนะคะยกสูง Highlander นะคะคุณได้รถปี 2017 ค่ะ มาพร้อมด้วยล้อแม็ก TE โอ้โห แม็ก TE 37 หล่อไปอีกจ้ะ แม็ก TE นะคะ3ขอบ3ขอบ18แม็ก TE 37 นะคะขอบ18ค่ะคันนี้รถปี 2017 ยกสูง Highlander เลยนะคะตัวท็อป Titan Plus ค่ะลูกค้าขาพลาดไม่ได้เลยกับคันนี้ราคาถูกที่สุดในระยองค่ะแล้วการันตีว่าสภาพรถสวยมากนะคะเครื่องยนต์ดีเซลนะคะเครื่องยนต์ดีเซลค่ะเครื่องยนต์ดีเซลสวยมากๆเลยลูกค้าจะขอบอกว่าคันนี้ใครได้ไปเป็นเจ้าของคุ้มมากมีปุ่ม cruise start ด้วยนะคะมีเครื่องเล่น DVD พร้อมฟังก์ชันเยอะแยะมากมายนะคะคันนี้พวงมาลัยมีฟังก์ชันเพราะนางคือตัวท็อปนะคะมี cruise พร้อมเลยนะจ๊ะ เครื่อง 2004L นะคะ181 แรงม้าเป็นไงสุดยอดความแรง นะจ๊ะสุดยอดของความแรงจ้ะ ใครสนใจคันนี้รีบมาจับมาจองกันคุ้มมาก นะคะมีคันเดียวด้วยนะคะตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดาค่ะเกียร์ธรรมดาแต่ใครอยากได้เกียร์ออโต้เราก็มี เกียร์ออโต้เราจะมีสี ดำค่ะ นะคะอันนี้จะเป็นเกียร์ธรรมดาเราจะมีสีขาวนะคะอันนี้จะเป็นเกียร์ออโต้เราจะ ออโต้เราจะมีสีดำถ้าเกียร์ธรรมดาเราเป็นสีขาวสับสนสีอีก นะจ๊ะมีแค่2คันเท่านั้น คันนี้นะคะให้ราคาแบบ บอกเลยอ่ะลูกค้า4ประตูอ่ะ คุณได้4ประตูตัวท็อปราคานี้ไม่แพงนะคะแค่แม็ก TE อ่ะขอบ18ก็ปาไป 30,000 แล้วมั้ง บอกตรงบอกตรง จริง คุณได้ตัวท็อปค่ะไตตัวใหม่เลยปี17นะคะ ใครอยากได้บ้างใครอยากได้บ้างคะ100 บาทออกรถค่ะคันนี้ใครอยากได้กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยใครอยากได้กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยค่ะติดแบ็คลิสต์ออกไม่ได้ค่ะเป็นผู้กู้ร่วมหรือค้ำได้นะจ๊ะที่รัก โอเคไหมติดแบ็คลิสต์ออกไม่ได้นะคะเป็นไงคันนี้สวยเซเบาะหนังอีกต่างหาก สวยสุดๆท็อปไม่สวยได้ยังไงคะ โอ้โหแต่ปี17ตัวนี้นะคะมาพร้อม ไฟ daylight ค่ะเป็นไงสวยมากแต่ไม่ได้สตาร์ทนะคะก็เลยเห็นแค่โคมไม่ก่อน <laughs> ตัวนี้มาพร้อมด้วยไฟ daylight นะคะตัวนี้ล้อแม็กก็สวย TE 37 ขอบ 18 นะคะมาพร้อมด้วยไฟ daylight พวงมาลัย multifunction นะคะ option คือเต็มลูกค้าค่ะสาธยายยังไงก็ไม่หมดคือมันเป็นตัวท็อปลูกค้าหาราคานี้ไม่ได้แน่นอนนะคะตัวท็อปปี 2017 ราคา 540,000 บาทค่ะใช้เงินลดแค่100 บาทได้ยินไหมได้ยินไหม <laughs> นะคะ100 บาทค่ะสำหรับคันนี้ ใครชอบจัดไปเลยตัวนี้ยกสูงสวยมากลูกค้าไม่ต้องมีเงินเยอะนะคะไม่ต้องมีเงินเยอะเงินแยะเงินถุงเงินถังคุณมี100 เดียวค่ะคุณออกรถได้เลยแน่นอนค่ะเราช่วยทุกคันดันทุกเคสสำหรับอาชีพฝากนิดนึงสำหรับลูกค้านะคะที่รับเงินสด ไม่มีประกันสังคมเมขอมีเครดิตค่ะผ่อนรถผ่อนบาทผ่อนบ้านผ่อนสินเชื่อเงินกู้ธนาคารอื่นๆนะคะสำหรับท่านใดที่สงสัยว่าผ่อนอะไรรบกวนทักแชทหาแอดมินนะคะสอบถามได้เลยนะคะสำหรับเฉพาะลูกค้ารับเงินสดไม่มีประกันสังคมนะถ้ามีเครดิตออกรถ100 บาทได้เลยค่ะนะจ๊ะสนใจคันนี้รีบจับรีบจองกันเลยค่ะดาว 100,000 ได้นะจ๊ะลูกค้าขาดาว 100,000 บาทได้ค่ะเดี๋ยวทักแชทกลับ เนาะเรามีแอดมินคอยตอบอยู่นะคะช่วงนี้ทองเมย์ไลฟ์สดลูกค้าสามารถโทรหาคุณสร้อยได้เลยที่เบอร์ 0 8 3 1 5 4 9 8 2 4 นะคะหรือจะโทรเบอร์เมย์ก็ได้แต่ขอจบหลังไลฟ์สดนี้นะคะเบอร์เมย์ก็จะ 0 9 2 5 1 6 5 6 9 8 นะคะมีเบอร์เมย์ที่หน้าเพจ Facebook ของเราอยู่นะที่หน้าเพจ Facebook รถมือสองระยองบุญชยะเต้นรถค่ะมีลงทั้งเบอร์คุณเมย์คุณสร้อยนะคะลูกค้าสามารถโทรสอบถามใครก็ได้เลยนะคะออกรถ100 บาทจบเลยค่ะลูกค้าขอแค่ มีประวัติติดแบ็คลิสต์ไม่เสียเครดิต ปิดบัญชี ติดปิดบัญชีแบ็คลิสต์มาแล้ว1ปีสามารถออกรถได้นะคะปิดบัญชีแบ็คลิสต์มาแล้ว1ปีออกรถได้ค่ะเคยมีประวัติล่าช้าผ่อนปกติแล้วอย่างน้อย3เดือน4เดือนออกรถได้เลยนะคะ นะจ๊ะออกรถ100 บาทเท่านั้นเองค่ะลูกค้าจ๋าสนใจทักแชทกันเข้ามาเลยค่ะลูกค้าสนใจทักแชทกันเข้ามาเลย ส่งเดือนเท่าไหร่ละจ๊ะ คนไหนคะคุณพี่ นี้นะคะที่ 9,000 กว่าเลยจ้าราคา 540,000 จ้าแจ้งไปแล้วนะจ๊ะ ราคาอยู่ที่ 540,000 จ้า นะจ๊ะ ใครสนใจทักแชทเลยจ้ะ ประวัติดีไม่มีแบ็คลิสต์ออกรถได้แน่นอนค่ะลูกค้าจ๋าออกรถไม่ยากค่ะ ยากหรือง่ายขึ้นอยู่กับตัวลูกค้าเองด้วยนะ ลูกค้าจ๋ามีประวัติไม่ดีก็ออกไม่ได้นะคะ โอเคใครสนใจคันนี้ทักแชทมานะคะกับไททันปี 2017 เนาะออกรถใช้เงิน100 บาทจ้ะมาเลยนะคะ เรามาต่อกันที่ Mazda Mazda นะคะตัวนี้ BT 50 Pro นะคะตัวนี้ ตัว High Render นะคะ Mazda BT 50 ปี 2017 ค่ะเป็นตัว High Render นะคะตัวนี้กระจังหน้าเขาจะมีไฟนะคะมีความสวยงามมากๆเลยกระจังหน้าจะมีไฟนะคะไฟตัวนี้เลยนี่เลย4จุดนะคะนะงามค่ะตัวนี้จะเป็นรถปี 2017 นะคะเป็นล้อแม็กอัลลอยจากโรงงานค่ะล้อแม็กอัลลอยจากโรงงานนะคะกระจังหน้ามีไฟเป็นตัวยกสูง Highlander รถปี 2017 ค่ะขอบอกเลยว่าสวยสุดๆกันไป นะคะสวยสุดๆกันไปนะจ๊ะกับ BT 50 Pro ค่ะ ตัวนี้นะคะยกสูงคือสมรรถนะคือสุดยอดแน่นอนค่ะลูกค้าสมรรถนะคือสุดยอดแน่นอนค่ะไม่มีเครดิตออกรถได้ค่ะพนักงานบริษัทไม่มีประวัติผ่อนสินค้าใดๆเลยออกรถได้ค่ะทรัพย์รายวันรายเดือนได้หมดรปภ.แม่บ้านไม่มีเครดิตออกรถได้ค่ะแต่ถ้าเป็น ค้าขายอาชีพอิสระธุรกิจส่วนตัวไร่สวนเกษตรกรที่จัดว่าเป็นอาชีพอิสระค่ะลูกค้าต้องมีเครดิตนะคะมีเครดิตผ่อนเท่านั้นค่ะถึงจะใช้100 บาทออกรถได้เลย นะ BT ตัวนี้คือชุดแต่งเต็มค่ะ ขายราคา 480,000 บาท เอารถแค่100เดียวเท่านั้นค่ะใครสนใจทักแชทกันเข้ามาค่ะตัวนี้เป็น ไฟฟ้านะคะระบบไฟฟ้าเลยนะคะคันนี้นะรถสวยนะคะฟังก์ชันก็มีวิทยุเลยปกติเลยนะแอร์เย็นนะคะไม่ต้องห่วงรถร้านบุญชัยยะการันตีดูแลหลังการขายให้ด้วย รถร้านบุญชัยยะดียังไง รถไม่มีชนหนัก พลิกคว่ำตัดต่อไม้ไม่มีเข้าไปชนที่ห้องเครื่องตัวท้ายรถบุบปี้ไม่มีแน่นอน ตีว่ารถ ไม่เดิมจากศูนย์ค่ะรถไม่แท้ไม่เดิมจากศูนย์ค่ะ สนใจทักแชทไปเลยสนใจทักแชทไปเลยค่ะลูกค้า สวัสดีค่ะไม่ได้ดูหลายวันคิดถึงจัง <laughs> ขอบคุณค่ะคิดถึงเมย์ใช่ไหมขอบคุณ นะว่างๆก็แวะมาดูไลฟ์สดย้อนหลังได้ค่ะ บางคนดูไลฟ์สด ไม่นะลูกค้าสามารถไปกดดูไลฟ์ย้อนหลังได้นะคะถ้า ประมาณวัน2วัน3วันอะไรเงี้ยเมย์ถึงจะลบทิ้งนะสำหรับบางไลฟ์นะคะลูกค้าสามารถไปเลื่อนดูไลฟ์สดเก่าๆได้เลยค่ะขอบคุณค่ะหัวใจ จำกัดอายุไหมอายุเริ่มต้นตั้งแต่20 ปีบริบูรณ์ถึง 65 ปีบริบูรณ์ค่ะซื้อได้นะถ้า อายุ ไม่ถึง20ยังซื้อไม่ได้นะคะ อายุ20 ปีซื้อได้ค่ะนะคะแล้วก็อายุไม่เกิน65 ปีนะคะไม่ติดเครดิตเวลาคุณเมไลท์ชอบสะดุด <laughs> เวลาคุณเมไลท์ชอบสะดุดมันเป็นที่สัญญาณนะคะ สัญญาณไม่ค่อยดีนะ พอฝนแล้วจะเป็นอย่างนี้แหละค่ะลูกค้านิสซุง โอเค ใครสนใจคันนี้นะคะทักแชทกันเข้ามาเลยกับ BT 4 ประตูค่ะสวยมากๆนะคะอ่ะดูไปเลยค่ะ วันนี้นะจ๊ะดูกันไป ออกรถ1ใครชอบคันนี้แคปรูปนะคะ แคปรูปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันเข้ามาเลย นะ วันนี้เมย์ขอขาย นะคะวันนี้เมย์ขอขาย4 ประตูตัวแรง B และไททันค่ะ มีทั้งไททันเดี๋ยวไปดูนาวาร่าด้วยเมย์ขอขาย4 ประตูนะคะวันนี้นะเราจะไปเป็นโหมด กระบะเกียร์ออโต้จะมีไททันนะจ๊ะแต่ว่ารถตอนนี้เอาไปถ่ายน้ำมันเครื่องอยู่นะคะยังไม่อยู่นะ รถเขาเพิ่งเข้านะจ๊ะ มีไททัน4 ประตูสีดำนะเกียร์ออโต้แล้วก็มีแคปเป็นรีโวนะคะ ลูกค้าขาใครสนใจนะคะแชทเข้ามาได้เลย4ประตูออกรถ100 บาทจบนะคะ เพิ่ม ประกัน ภาษีเบ็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะ สนใจทักแชทกันเข้ามาเลยนะจ๊ะ ที่นาวาร่ากันบ้าง นาวาร่า4ประตู มาเลย นาวาร่า4ประตูค่ะปี 2018 ราคา 450,000 นะคะ ใครชอบนาวาร่ากันบ้างสีส้มผุดผุดพองพองนะคะ orange เลยนะคะคันนี้นะส้มมากๆราคา 450,000 ค่ะออกรถ100 บาทโดยสำหรับคันนี้นะใครชอบกดไลค์กดแชร์แคปรูปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันเข้ามารถปี 2018 นะคะคุณได้4ประตูตอนนี้ขาวโพลนใช่นะคะ ยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดเลยนะ คือแบบ ฝุ่นเยอะมากนะคะเพราะว่าเรากำลังทำออฟฟิศใหม่รองรับลูกค้านะคะที่จะเข้ามาเยอะๆเลยลูกค้าจ๋ามีที่นั่งบริการเพิ่มเติมเลยนะออฟฟิศเราเยอะเลยลูกค้าสามารถมาได้เลยเนาะมาที่นี่นะคะออกรถง่ายแน่นอนค่ะเราดันทุกเคสอยู่แล้วนะ ลูกค้าสำหรับใครที่ดูไลฟ์สดแล้วกำลังรอผลอยู่นะผ่านแน่นอนนะคะใจเย็นๆใจร่มๆนะจ๊ะ บางทีมีลูกค้าเราดูอยู่นะ ดันทุกเคสแน่นอนค่ะไม่ต้องห่วงเลยนะคะร้านเราช่วยเต็มที่นะคะลูกค้าจ๋าขอแค่ลูกค้าไม่ติดเครดิตเท่านั้นเองค่ะออกรถ100 บาทได้เลยนะจ๊ะลูกค้าสนใจนะคะทักแชทกันเข้ามาได้เลยค่ะนะกับ4ประตูนี่นาวาค่ะเครื่องยนต์ 2.5 ปี 2018 คุณได้4ประตูในราคาไม่แรง 450,000 บาทค่ะเอกสารเดี๋ยวเมย์ส่งให้ใน inbox page จ้ะ เอกสารนะคะเดี๋ยวส่งให้ใน inbox page Facebook รถมือ2ระยองบุญชัยยะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจของเราด้วยนะคะเพจของเรานะคะ เปิดมานานมากๆเราขายมานานกว่า10 กว่าปีเนาะลูกค้าขาเข้าไปเลยนะคะดูรถทั้งหมด ได้ที่เพจรถมือ2ระยองบุญชัยยะค่ะเข้าไปดูรถเลยนะคะทั้งเก๋งทั้งกระบะหลากหลายราคาราคาเริ่มต้นที่ 200,000 กว่าเท่านั้นนะคะลูกค้าจ๋าเข้าไปชมไปดูรถกันได้เลยลูกค้าอยากออกรถไม่ยากนะคะไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนต่างจังหวัดพัทยาชลบุรีจันทร์แกลงสามย่านบ้านค่ายหนองลอกโอเคที่ไหนก็แล้วแต่ คุณออกรถได้เลย100 บาทนะคะทะเบียนบ้านเป็นคนต่างจังหวัดออกรถได้ไหมออกรถได้ค่ะนะคะทะเบียนบ้านเป็นคนต่างจังหวัดออกรถได้นะคะใช้เงินออกรถแค่100 บาทจ้าสนแชทกันเข้ามาเลยค่ะสำหรับ4ประตูคันนี้เนาะ4ประตู4ออกไม่ได้นะจ๊ะเป็นผู้กู้ร่วมหรือค้ำได้นะจ๊ะ อ้าวใครสนใจ4ประตูคันไหนนะจ๊ะ อ๋ออยากดูข้างในสี โอเคคันนี้ใช่ไหมคะ โอเคเลย BT นะคะสวยมากค่ะ BT 50 ปี 2018 นะคะ AC 2017 ปี 2017 ใช้เงินออกรถ100 บาทจ้าสนใจนะคะสอบรายละเอียดเพิ่มเติมเข้ามารถสวยมากตัวนี้สวยจริงๆค่ะยกสูง Highlander หล่อมากๆนะเกียร์ธรรมดาค่ะใครสนใจรีบจับรีบจองกันมา มี 4-5 คันคือไม่เหลือค่ะลูกค้าจะเอา ค่ะนะคะจันทบุรีออกได้ค่ะ ขอแค่ลูก ดิตนะออกได้เลยค่ะใช้เงินออกรถ100 บาท จ้ะ สนใจคันนี้แคปรูปสอบถามรายละเอียดเติมเข้ามานะดู BT เสร็จแล้วขอ ไททันออโต้ตอนนี้ยังไม่อยู่นะจ๊ะเอาไปถ่ายน้ำมันเครื่องจ้ายัง โอ้ย รถของเราเข้ามาใหม่ เช็คเข้าศูนย์บริการทุกคันเลยจ้าเพราะว่าเราเป็นรถปีใหม่เนาะมี service กับศูนย์ให้ศูนย์ดูแลแล้วก็มี เขาเรียกว่าอะไรนะ การันตีจากศูนย์นะคะรถของเรา รถปีใหม่นะคะ โอเคนะจ๊ะสนใจนะคะจัดไปเลยออกรถ100 บาท นะคะออกรถ100เท่านั้นเองนะจ๊ะลูกค้าไททันพลัสตัวท็อปนี่กลับมาที่ไททันของเราค่ะ วนกันที่ไททันนะจ๊ะเอาใครชอบจัดไปเลยเอาเดี๋ยวขอแจ้งคุณสมบัติรอบหนึ่งนะคะตัวนี้เป็นไททันพลัสนะตัวท็อปปี 2017มาพร้อมด้วยล้อแม็ก TE 37 ขอบ 18 นะคะสวยไปอีก 4 ประตูตัวนี้มีเป็นปุ่ม cruise start นะคะมาพร้อมด้วยเครื่องเล่น DVD เครื่อง 2004L นะคะ181 แรงม้าจ้า คันนี้แล้วก็มีไฟ daylight ด้วยนะคะลูกค้าสุดพิเศษจริงๆคุณได้ตัวท็อปนะคะกับไททันคันนี้ใช้เงินออกรถ100 บาทมีเครดิตหรือไม่มีเครดิต100 บาทจบมีประวัติผ่อนสินค้าไม่มีประวัติผ่อนสินค้าได้หมดเลยออกรถ100 บาทจบจริงๆค่ะนะจ๊ะพนักงานขับรถซื้อได้เนาะ จัดได้เต็ม 100% แน่นอนนะคะโอเคไหม ออกรถ100 บาทจ้ะลูกค้านะจ๊ะใครสนใจคันนี้นะจ๊ะทักแชทกันเข้ามาเลยค่ะสีดำเดี๋ยวรอเนาะสีดำเดี๋ยวเมย์ส่งเป็นรูปไปดีกว่านะคะเพราะว่าตอนนี้รถไม่อยู่นะจ๊ะ อยู่นนทบุรีออกได้ไหมอยู่ได้ค่ะขอออกได้แต่ต้องอาชีพต้องชัดเจนนะคะออกได้อาชีพต้องชัดเจนนะคะออกรถได้เลยค่ะออกได้ทุกจังหวัดนะจ๊ะ อ่ะโอเคมีใครจะดูอะไรกันอีกไหมมีใครจะดูอะไรกันอีกไหมจ๊ะถ้าไม่มีใครจะดูแล้วนะเมย์จะขอชมความงามรอบๆคันไปนะแล้วก็จะขออนุญาตนะคะไปก่อนนะจ๊ะถ้าไม่มีใครจะดูอะไรกันแล้วนะสวยมากดูสิ ปี17โอเค นะวันนี้นะคะน้องเมย์จะขอตัวไปก่อนเนาะ สนใจคันนี้นะคะทักแชทกันเข้ามาเลย ออกรถ1 บาทเท่านั้นเองนะคะสำหรับคันนี้นะจ๊ะ โอเค นะวันนี้นะคะทุกคนเมย์ขอไปก่อนนะคะ ร้านเปิดทุกวัน 8 โมงเช้าค่ะถึง 3 ทุ่มนะคะใครจะมาได้เลยค่ะออกรถ1 บาทนะจ๊ะสนใจทักสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันเข้ามาแล้ววันนี้ไปก่อนนะคะบ๊ายบาย